Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่องคนรักเก่าของชาวธาตุดิน ถ้าคุณคือธาตุดินพฤษภกันย์มังกร นี่คือพลังงานของคนรักเก่าๆ ใครคนหนึ่งของคุณนะคะเราจะไปดูพลังงานตัวตนของเขาสถานการณ์ในชีวิตและข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกถึงใครบางคน เราไปดูว่า ตอนนี้ ตัวตนเขาเป็นอย่างไรบ้าง Nine of Wands Nine of Wands 9ไม้เท้า ตอนนี้เขาก็อาจจะดูเหนื่อยๆนะคะ กับสิ่งที่ได้เคยผ่านไปเนาะ Eight of Cups เขาได้เคยเดินจากใครบางคนไปแล้ว Queen of Cups เขาเหมือนกับก็อยู่ในช่วงของการ ที่ยังมีหัวใจให้กับใครบางคนอยู่ Six of Swords เขาพยายามที่จะ move on จากใครบางคน และ Seven of Cups วิธี move on ของเขาก็คือ การที่จะเพิ่ม choice เพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบเป็นคนที่เหมือนมีกำแพงให้กับตัวเองอะอาจจะเป็นเรื่องราวที่ ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เคยฝ่าฟันกับในเรื่องของความเจ็บปวดเสียใจมานะคะ เขาเคยเหมือนกับเคยมีความรู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือแม้แต่เหนื่อยกับเรื่องราวของความหึงหวงต่างๆ นั่นเอง Eight of Cups นี่ก็คือการที่เขาอะ ได้เดินจากใครบางคนไปนะคะ เขาแบบเหมือนกับว่าโอเค อาจจะ <coughs> พอหรือจบกับความสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ Queen of Cups แต่ในหัวใจของเขาก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะ ยังมีความรู้สึกใครรักใครบางคนอยู่ ยังมีความรู้สึกว่ายัง ห่วงหาอาทรนะคะยังมีความรู้สึกห่วงใยอยู่อะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่เขาทำก็คือ ขอ move on นะ ขอก้าวไปข้างหน้า ขอ เดินออกไป จากจุดเดิมให้ได้ เพื่อที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต ตอนนี้เขาเปิดช้อยเปิดออปชันให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือการที่เริ่มต้นพูดคุยกับ คนใหม่ๆ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เลือกใครในตอนนี้ เพราะเขาก็มีความรู้สึกว่า ก็มีหลายๆคนเข้ามาที่จะให้เขาได้พูดคุย ให้เขาได้เลือก แต่ว่าคนนั้นก็ยังอาจจะไม่ได้เข้าตา คนนี้ก็ยังอาจจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป ตกลงในตอนนี้เขาก็อยู่ท่ามกลาง แวดวงนะคะของคนที่ เข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกให้กับเขาอะไรแบบนั้น ต่อไปนะคะเราไปดู สถานการณ์ ในชีวิตของเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสถานการณ์ในชีวิตของเขา ของ ธาตุดินนะคะคนนั้นของธาตุดินนะ นี่ก็คือ The Moon สถานการณ์ช่วงนี้เขาก็รู้สึกอึมครึมนะคะยัง ไม่ค่อยกระจ่างแจ้งนักกับเรื่องราวต่างๆของชีวิตอาจจะมีความรู้สึกว่า มันก็ ยังหาคำตอบอะไรไม่ได้ชัดเจนว่าจะไปทางทิศทางไหนดีนะคะแล้วก็อารมณ์ตอนนี้ก็ยังดูขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังดูขุ่นมัวนะคะยังดูแบบ ไม่ค่อยเชื่อใจใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็สถานการณ์แวดล้อมก็ ยังหาคำตอบอะไรที่ชัดเจนในชีวิต ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ค่ะ The Emperor เขามี energy ของอะไรบ้างนี่คือ The Moon ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ The Emperor ชาวเมษ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือต้อง ยึดมั่นกับตัวเองนะคะพยายามที่จะสร้างฐานะนะคะหรือว่าทำในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆ Six of Pentacles ในอดีตเขามีความรู้สึกว่าเขาเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ค่อยเท่าเทียมกันนะเขารู้ว่ามันมีการไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อาจจะมีผู้ให้และผู้รับนะคะ ไม่เท่ากันอย่างเช่นมีผู้ให้แต่เพียงฝ่ายเดียวผู้รับก็รับแต่เพียงฝ่ายเดียวอะไรแบบนั้นนะคะเขารู้ว่า มีคนน้อยอกน้อยใจกับความสัมพันธ์นี้ นี่คือ7ถ้วยสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือเหมือนกับ เขาไม่สามารถที่จะ รู้ในคำตอบของชีวิตได้นะคะเขามีเปิดช้อยเปิดตัวเลือกจริงๆนะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาคุยมากมายเพราะเขาหวังในเรื่องของ ความเป็นครอบครัวเขาหวังจะเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นครอบครัวจริงๆจังๆและ แต่มันก็อยู่ในระหว่างทางเลือกนั่นเองนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มี passion กับใครบางคนนะแต่มันก็มีปัญหาเยอะเพราะในอดีตอ่ะ เขาเคยเจอกับสถานการณ์ความรักที่มันมีอุปสรรคเยอะเลยนะคะมีการรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของการต่อสู้แข่งขันอะไรต่างๆด้วยนะ ในเรื่องของความรักในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการปิดกั้นกันไปมีการบล็อกกันอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือ การมุ่งไปสู่อนาคตข้างหน้า เขาตั้งใจที่จะทำงานนะคะ ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงาน หรือว่าทำงานให้มัน สะสางงานให้มันได้ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวัน ในใจเขาคิดถึงใครบางคนด้วย แต่เขาจะทำเป็นแบบอีโก้นะคะ เขาจะมีอีโก้สูง ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่อะไรทั้งนั้น เขาจะเก็บความคิดถึงไว้ในใจนะ แล้วเขาก็พยายามที่จะตัด ใครบางคนออกไปนั่นเอง บทสรุปปิดท้ายของเขา เขาก็ได้แต่บอกตัวเองว่า เขาคงจะต้อง โฟกัสกับตัวเองให้มากกว่านี้ เขาจะต้องไป ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินให้ได้ เขาจะตั้งใจทำงาน ขยันจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ เพราะว่าสิ่งที่ จะทำให้เขา สามารถยืนอยู่ได้ ก็คือเขาจะต้องความสำเร็จในเรื่องของการเงินนั่นเอง มี energy ของธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เอาละนี่ก็คือใน สถานการณ์แนวโน้ม ชีวิตของเขานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีความในใจอะไรนะคะ ข้อความอะไรที่อยากจะ ฝากถึงใครบางคน สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ คืออะไร I just dream wish for everything ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ โอเค เขาอาจจะมีการฝัน มีการ ปรารถนาถึงสิ่งที่เขาอยากได้นะ ในตอนนี้ มันก็สอดคล้องกับไพ่เจ็ดถ้วยเหมือนกันนะคะ ในตอนนี้เขาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องการในชีวิต นะคะ แล้วเขาก็ รู้สึกว่าอยากที่จะได้มันมา แต่เขาก็เหมือนกับแบบว่ามันก็ยังอยู่ในความฝันของเขาอะ เขาฝันอยากที่จะเป็นนู่นเป็นนี่หรืออยากจะได้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาอาจจะฝันถึงใครบางคนด้วยในตอนนี้ <coughs> I could be your hero baby เขาอยากจะบอกใครบางคนว่าเขาอยากที่จะเป็น ฮีโร่ ของคนคนนั้น This love scare me เขาเคยมีความรักที่ มันทำให้เขารู้สึกกลัว รู้สึกว่ามันช่างน่าเข็ดขยาดและหวาดกลัวเหลือเกิน ความรักทำให้เขารู้สึก กลัวนะคะ เขามีความฝังใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยแหละ yes เขายืนยัน นะว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ Now is not the time แล้วเขาก็รู้ว่า เวลาเนี้ยมันคงจะไม่ใช่เวลาแล้วล่ะ เรื่องราวต่างๆมันได้เปลี่ยนแปลงไปละ ถ้าเขาจะบอกถึงใครบางคนก็อาจจะบอกว่ามันคงไม่ใช่เวลานี้หรอก ไม่ใช่เวลาของเราสองคนนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวของธาตุดิน นะคะ คนนั้นของชาวธาตุดิน เรื่องราวตรงนี้นะคะ ก็ เป็น energy ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงภายใน 3 เดือน นับจากที่ได้เข้ามาดูนั่นเอง คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ